ปัญหา มีไว้แก้ ทุกอย่าง ต้องมีอายุการใช้งาน วันนี้ เราจัดของใหม่ แล้วก็ปลั๊ก บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะยังไม่รู้ ของแท้ Made in Thailand เบิกศูนย์ ซีลโช้คซีลกันฝุ่นของเราแตกต่างกับคนอื่นยังไง อันนี้ก็จะเป็นซีลสองชั้น มีบ่าล่างบ่าบน แตกต่างจากของติดรถยังไง เราเลือกใช้ แบบนี้ มียางรัด มีมาตรฐาน เดี๋ยวไปเปรียบเทียบใส่ของเดิม นี่นะ ซีลกันฝุ่นของเดิม ก็จะเป็นแนวนี้ ซีลโช้คก็จะอยู่ด้านใน ซีลกันฝุ่นของเรา เห็นไหม สปริงรัดนอก สไตล์รถวิบาก เพราะรัดกันฝุ่นเข้าไปในแกนโช้คลดการเสียดสีของเศษฝุ่นเศษอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆเวลาโช้คยุบขึ้นยุบลง ช่วยให้ฝุ่นไม่ให้เข้าไปข้างในทำให้แกนโช้คยืดอายุการใช้งานไปได้ยาว นะคันนี้เราก็จัดเน้นๆซีลคุณภาพแล้วเราก็ต้องเน้นเรื่องการทำงานด้วย แล้วก็ให้ดูซีลโช้ค อ่าเราแกะเนี่ยเราก็จะเป็นซีลสองหน้าสองชั้น เลือกผลิตภัณฑ์วัสดุ อายุการใช้งานก็จะยาวนาน สปริงรัดนี้เป็นสแตนเลสไม่ขึ้นสนิม รัดฝุ่นกันฝุ่น ได้ดีกว่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าเขาก็จะเป็น มีปีกขึ้นมาเฉยๆตัวนี้พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เก่าถอดทิ้ง แป้นเดิม ใส่ใหม่ขั้วใหม่ ไม่ต้องไปดัดแปลงมาก เบ้าเก่า ลงล็อก คุณภาพ แท้ นะ ถ้าเจอของแท้ราคาไม่แรงมันก็น่าใช้ บางอย่าง แท้จริง แต่ราคานี้สะดุ้ง บางทีเจอของเก่าเชียงกง ราคาไม่แรง แต่เอามาใส่แล้วใช้งานไม่ได้ แต่อันนี้ของใหม่ เบิกศูนย์ ปลั๊กไม่เหมือนกัน แต่เราก็จัดการให้ได้ แท้แต่ถูกเนี่ยสายไม่เหมือนกันนี่นะ คนละไซส์คนละอย่าง แก้ปัญหาด้วยการเดี๋ยวเราต้องตัดทิ้งแล้วก็บัดกรีสายใหม่เข้าไป ปัญหามีทางแก้ เพราะฉะนั้นถ้าต่อ ผมจะเน้นบัดกรีติดเลย แล้วให้มันมา สื่อกันที่ เบ้าที่นี่ที่เดียวเนี่ย เห็นไหม แจ็คใหญ่เนี่ย ทนการร้อนช่วยอะไรช่วยให้หล่อเย็นไม่ให้ปลั๊ก ร้อนไว เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ขอบอก อ่ะ นะ ลูดปิด อย่างนี้เราก็พัน เป็นยังไง ถ้าบัดกรีแบบนี้ ไม่ต้องกลัวสายร้อนให้มันมาร้อนที่เดียวที่ปลั๊ก เสร็จแล้วเราก็ห่อ งานจะได้ดูดี มีชาติตระกูล เห็นไหม แล้วเราใช้ผ้าเทปพันให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก็จบแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทดสอบระบบชาร์จเป็นยังไง แผ่นชาร์จใหม่ต่อสายเสร็จ เดี๋ยวมา test กันดู ว่าผ่านมาตรฐานป่ะ เราจะไปที่แบตเตอรี่ โอเคตอนนี้ก็ สิบสองจุดแปด โวลต์ ลองสตาร์ทดูสิ อันนี้ก็จะขึ้นบอกเลยอันนี้จะดูรายละเอียดมากกว่า สิบห้า ต่ำสุดก็ สิบสามจุดแปด จุดเก้า อันนี้สโล สิบห้าโวลต์ อันนี้จะได้มาตรฐานกว่า ละเอียดกว่า เท่านี้ เราก็ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดด้วยเครื่องมือ ไม่ได้วัดด้วยน้ำลาย ขอบอก โอเคไหม เดี๋ยวใจเย็นนิดนึงนะให้เขาพิสูจน์ก่อน มีชิมด้วยมีชิมด้วย มีเลียมีชิมพิสูจน์ว่า สิ่งแปลกปลอมหรือมีไวรัส อืมส้มเจอส้มอะไรจะเกิดขึ้น